ออกที่ห้องคุณหมอก่อน5 โมงคุณหมอจะให้ออก2 โมง
อืม ให้ออก2 โมงเลยเหรอ
ใช่
แล้วมินนี่ยังไออยู่ไหม
ไออยู่
อืม แล้วคุณหมอมีขนมให้กินไหม ฮัลโหล
ใช่เหรอ
<laughs> แล้วคุณหมอมีขนมให้กินไหมคะ
มี
คุณหมอ
ขนมเยอะมาก
มีขนมเยอะมากเลยเหรอคะ
ที่บ้านนี้ มีขนมเยอะ
เหรอ
ใช่
อืม แล้วมินนี่กินไปเยอะไหมคะ
กินเยอะ
อืม แล้วมินนี่ชอบอันไหนที่สุด
ชอบชอบชอบแมวขนมแมงมุม
ขนมแมงมุมด้วย แมงมุมที่ขยุ้มหลังคาหรือเปล่า แมงมุมขยุ้มหลังคา
ตกลงมาทายามาก
แล้วคุณหมอ นอกจากเอาขนมให้กินแล้ว คุณหมอให้ดูการ์ตูนไหม
ให้
อืม คุณหมอให้ดูการ์ตูนไหม
ใช่เลย
<laughs> ขอสายคุณทวด ขอสายคุณทวดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวหนูไปหาคุณ เดี๋ยวหนูไปพูดตาป้าก็ไปไหมกับหนูเดี๋ยวหนูหา เดี๋ยวหนูหาไปหาคุณทวด
ฮะ ค่ะ หาคุณทวด
แต่แป๊บเดียวนะเดี๋ยวเรียกคุณ
ค่ะ <chuckles> อ่า คุณทวด ฮัลโหล
แม่คุณทวดไปอยู่ใน
คุณทวดไม่อยู่แล้ว อ๋อ
คุณทวดไปไหนอ่ะแล้วป๊อกโทรมา
<chuckles> คุยกับมินนี่ตั้งนาน
<laughs>
เออเดี๋ยวบอกคุณทวดโทรหาแล้วป๊อกหน่อย
ค่ะค่ะ
ครับครับ